สบายดีพี่น้องกราบสบายดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อมื้อนี้อ่า ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหนิงบ้านนาคือเก่าเนาะสิมาจีเฮ็ดไข่ป่นกินยามเช้าเนาะพี่น้อง ปิ้งซะก่อน ไหวเกือบหม้อตกเลย มาดึงชิบ มีเห็ดไข่แล้วก็เห็ดเฟืองเนาะนี่เห็ดเฟือง มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ ทางนี้กำลังผลใบเลื่อยเนาะตัดหญ้าเดินเฮือน มันขึ้นมันหกอีกแล้วพี่น้อง นี่เข้าไปนะเฮ้ยไปเก็บผักพริกดิบ มันหกอีกแล้ว กล้วยสุกเขียวฮะกำลัง ฮะกระตึง ขึ้นมาซ้ำหนึ่งเนาะ อีกจักเดือนหนึ่งพอแล้วนี่เนาะจึงสิพอดีกิน กะว่านะนะ กล้วยเครือน่ะก็สุกแล้วได้เฮ้ย สองเครือเลยสุกกินไม่ทัน ทางหน้าเพิ่นตัดแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้หญ้าพันธุ์เนาะเขาปลูกไว้ให้งัวกินนี่ หญ้าพันธุ์นี่หญ้าพันธุ์แต่ทางนั้นบ่แม่นหญ้าพันธุ์เนาะมันขึ้นเอง พันธุ์แน่บ่พันธุ์แน่ <laughs> นี่ดิ กล้วยน้ำว้าเฮาก็เริ่มสุกแล้วเนาะพี่น้อง ได้หนึ่งสองสามสี่หกหวีห้าหวีป่ะ โอ๊ย มันสิตัดทางนี้เนาะ มีแต่ก้อนหินก้อนนี้มันหก โอ้เฮ้ยปูนฮะมันแข็งระบบพากันเทบ่ เทอัน หลังทางหลังของน้ำได้บ่ให้มันเจือนเข้าไปในอัน คานของน้ำนะ ไฟใหม่เราไปจักพริกให้ก่อนนะ เฮ็ดไข่นะไว้ไว้ เก็บเอามาพริกก่อนแป๊บหนึ่ง เก็บมาพริกก่อน มาคุงกับบืดบ่อยากกินดอกพี่น้องเอ้ยจะได้ต้นเนาะ ยายนิ้งปลูกไว้กินสุก เก็บป่นจะเฮ็ดไข่เนาะ หมากมันจะห่วยแน่เลย บ่ได้ มาดูแลมันพริกก็ได้ กินไปอยู่ไปเนาะบ้านเฮา ปลูกพริกผักพายก็พอได้เก็บกินในครัวเฮือนเนาะ พอแหละเผ็ดแหละ ตะคุงกระดกดกเลยพี่น้องพุ่นนะ ยามฝนเนาะมีน้ำบ่อึดมันดก จีสุกเรียบร้อยเห็ดกับบันนี้สีหนึ่งกอยเนาะพี่น้องเนาะ หืม ลูกชายก็ไปแอบขี่รถถีบอยู่หน้าบ้านเอิ้นแม่แม่ หนึ่งใส่บักอื้อแล้วก็เอาผ้ามาขูดใส่เนาะ โจ้บักอื้อใส่กอย่างเท่านี้แหละพี่น้อง ก็หั่นแห้งบ่ละ เอาไว้หนึ่งกินจักโบกหนึ่งนะ ข้างขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาป่นเห็ดเนาะบัดนี้ ขูใส่อัน <laughs> เปื้อน โอ้เสียงรบกวนพี่น้องเอ้ยคนเรียบร้อยเนาะพี่น้องย่างแต่หนึ่งกอยเนาะกำลังขึ้นอาย มันยังมีซีซีมาก่อนหิวข้าวพี่น้อง ขากล้องกับ ขากล้องอยู่ว่าพี่น้อง เค็มพี่น้องเค็มไปน้อยนึง <laughs> แบบแหลกหลายพูดบ่ ขอโตกินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งอัน ถ้ากินหนึ่งกอยอีกเนาะ บ่มีขากล้องพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งหนึ่งกอยกับอื้อ เบิ่งก็คือสิบ่ได้อันนั้น กำลังขึ้นอายเนาะสั้นๆก็สิได้ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสาวหนิงบ้านนานี่เด้อ เฮ้ยมักอึก็อยู่โซนเฮ้ยเนี่ย